เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Luckin Coins สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยผมว่า บางแมตช์นะครับเราเป็นบอลที่ตามหลังนะครับอ่ะบางทีเราโดนคู่แข่งยิงตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็ โดนคู่แข่งถลุงไปค่อนข้างเยอะนะครับเราควรที่จะเล่นแบบไหนเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูแมตช์นี้นะครับว่าจะจะเล่นยังไงครับแมตช์นี้เนี่ย โดนเปิดก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูว่า
Damas y caballeros, bienvenidos a una nueva jornada.
โดนยังไงนะครับ แล้วเราควรที่จะ เล่นแบบไหน
Uno de los mejores de los dos equipos, como para los amantes del fútbol.
และแมตช์นี้จะ เลือกชุดมาโอ้ โหเขียวเข้า กันกับสนามเลยครับ
No se muevan de ahí, amigos, que tenemos noventa minutos de pura emoción.
มาครับจังหวะ นี้คู่แข่งครับจ่าย มาที่เนย์มาร์ ดูครับโอ้โห
El Allianz Arena.
กองหลังที่เนี่ยไปทำอะไรกันไม่รู้ครับจังหวะนี้ไปเปิดพื้นที่ว่างให้กับเนย์มาร์ครับ คือประกบตัวก็ประกบเกินอ่ะนะครับเนย์มาร์ว่างแล้วก็มีพื้นที่เข้าทำครับจังหวะนี้
Comienzo tremendo de la
โอ้โหโดนออกนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตั้งแต่นาทีที่สองนะนะครับ
Sencillamente brillante. Siempre un paso
การโดนเปิดก่อนเนี่ยก็
pasa esto.
ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่ครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีครับสำหรับการเล่นนะ
Tan sencilla como letal.
ครับผมโมเมนตัมเราเสียตั้งแต่ต้นเกมอ่ะนะครับเดี๋ยวดูครับจังหวะนี้
Paredes, remate y gol. Perfecto.
จ่ายบอลไป
No tardaron mucho en abrir el marcador.
ก็ เก็บบอลไม่ได้ครับ มา อันดับแรกเลยต้องเก็บบอลให้เป็นก่อนครับ
Pases rápidos y precisos. Así es como se juega.
ตอนนี้คู่แข่งคลึงบอลอยู่นะครับ
Reciben zona peligrosa.
แล้วโอ้โหดูครับ ทะลักมาลูกนี้โดนไปอีกแล้วครับ สองไปแล้วครับตั้งแต่นาทีที่หกครับ หกจุด ห้า
Fue mérito del atacante.
เดี๋ยวโดนไปสองเมตรครับ
Se los cuenta Diego Latorre.
บางคนเนี่ยใจเสียไปแล้ว นะครับผมถ้าโดนสองลูก
Una jugada muy inteligente, muy bien pensada.
นะครับ แต่ไม่ครับฝั่งเราเนี่ย
Sabía
ต้องบุกให้
Uy, cómo se complicó.
ให้ดีกว่านี้นะครับผมแล้วก็ทำเกมรุกดูครับโอ้โห
Filtra la carrera.
คือจังหวะแบบนี้มันควรที่ จะถึงบอลไหม
Saque de meta, dice el árbitro.
นะครับ ตัวเกมก็ <laughs> ควรที่จะปรับอยู่เนาะนะครับผมแบบให้วิ่งถึงบอลให้แบบ ไวกว่านี้หรือว่ามันมันไม่ถึงจริงๆวะจังหวะแบบนี้เนี่ย
Y el desmarque, atención.
มัน เกิดค่อนข้างบ่อยเนาะนะครับผมจ่ายบอลไปบางทีเหมือนจะถึงแต่ก็ไม่ถึงอ่ะ ได้ลูกงงๆมาก็ถือว่า เอาประตูตีไข่แตกไปก่อนครับ ลูกนี้เขาสกัดไม่ดีเลยครับเข้าทางลูมินิเก
Su gol número veinte defendiendo estos colores.
มา เก็บบอลให้ได้ก่อนครับอันดับแรกนะครับเมื่อเราเป็นบอลตามหลังเราก็
Barcelona metió un contraataque fantástico para llegar al gol.
ต้องเล่นให้รัดกุมมากขึ้นนะครับ
Pero no se puede ignorar el error del rival en la mitad de la cancha, ¿eh?
เกม บุกเราก็ต้องมีประสิทธิภาพ ด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราจะรับอย่างเดียวนะครับผม
Una
ถ้าเราอยากชนะหรือไม่
torpeza que termina pagando muy,
อยากแพ้เนาะ
pero muy caro.
นะครับ เราก็ต้องเล่นให้ดีกว่าเดิมครับ มาตอนนี้คู่แข่งก็ยังเก็บบอลได้ค่อนข้างเยอะ
Ahora la diferencia es
กว่าเรานะครับผมมาเก็บได้
Este gol les permite creer en el milagro.
หนึ่งสอง ครับ ไป ลูกนี้ได้ ยิงแต่ว่าไม่ผ่านอาราโฮครับ
Veremos si se concreta.
เดลติก็มาไม่ทันอย่างวันนี้แต่ว่ายังได้ทุ่มครับ ทุ่ม ทุ่มมาที่โรชิกี้หนึ่งสองเปิดครับเปิดลองโคก ดู
La juega al área.
ลูเมนิเก้ขึ้นไม่ถึงครับจังหวะนี้ แล้วเป็นบอลสวนบ้างครับโซเลสโดนแซะ
Intenta un pase al vacío.
มาเดนี่มาเกเรเล่
Partido muy disputado, muy parejo por el momento.
มาที่เมสซี่เอโต้ไม่ใช่เอโต้ครับเป็น อ่า
Recibiendo está Neymar.
วิยานเอ็มปาเป้ครับ
Xabi Alonso.
แล้วนี่มานี่มาเทิร์นมาจังหวะนี้โอ้ยปั่นไกลๆครับโอ้โห
Neymar. Saca el remate.
ลูกนี้โดนไปอีกแล้วครับเม็ดที่สามครับ ไล่มาเป็นสามหนึ่งครับโอ้โห
Aumentan la diferencia. La distancia en el marcador
โดนแบบเร็ว เหมือนกันครับ
es de dos goles.
สำคัญเลยก็คือ
¡Qué botinazo que
หัวจิตหัวใจแล้วก็เลือดในการสู้นะทุกคนจังหวะนี้เนี่ยก็ตัดยิงเลยนะครับผมพยายามทำสกอร์ให้ไวนะครับตีคืนให้ไวเพื่อที่เราจะเหลือเวลาในการที่จะ
¡Qué zapatazo magnífico, Diego Latorre! ¡Estupendo remate!
เอาสกอร์คืน
En cuanto tomó la pelota, ya sabía lo que iba a hacer.
นะครับผมคู่ แข่งเป็นคนที่ค่อนข้าง ครองบอลดีนะครับคนนี้
Apuntó al arco y le dio con alma y vida.
สำคัญเลยคือเรา ต้องสังเกตจุดที่คู่แข่งเก่งนะครับผมแล้วก็มามองในเรื่องของจุดอ่อนคู่แข่งนะครับ
Nada que hacer para el arquero. Fue una definición brillante. Solo hay un gol de diferencia.
ตอนนี้ที่ยังมอง เห็นจุดอ่อนเขา
Están muy cerca de empatar el partido.
ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนอกจากว่าเขาจ่ายบอลพลาดเองนะครับผม
¿Podrán lograrlo?
ดูจุดแข็งเขาครับเขาก็
Neymar.
ออกบอลเร็วนะครับผมแล้วก็
¿Habrá algún cambio en el marcador antes del descanso?
จ่ายบอลต่อเนื่องครับ อ่าเห็นไหม นะครับเจ้านี้โรชิกี้ไม่ใช่โรชิกี้ครับเป็นโมดิตครับขออภัย
Modric. Xabi Alonso. Corta el pase y tranquiliza.
อลองโซ เปิดเข้ามาเอาเก็บได้ครับเก็บได้ใจเย็นๆนิ่งๆครับแล้วก็จ่ายบอลแต่ว่า
Rossetti.
จังหวะนี้ไม่ดีเลยครับโอ้
Bien puesto ese balón.
โห
Qué bien cortó ese pase salvando a su equipo.
ตูรามเอาไปเก็บเลยครับจังหวะนี้รูเบนิเก้
Messi.
ยัง
Linda corrida con el balón.
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในเรื่องของเกมรุกครับเราก็ต้องปรับไปเรื่อยๆนะครับผมจังหวะไหนควรตัดก็ตัดฟาวไปเลยนะนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้เขา
A ver qué hace ahora. Maldini comete una infracción.
ได้เลี้ยงเข้าไปเนี่ยมี
Se gana la velocidad,
โอกาสที่เราจะเสียลูก
te expones a que te cometan ese tipo de infracciones.
ที่สี่นะครับ
Es más rápido que la mayoría de los defensores.
ต้องดูในเรื่องของ อ่า โมเมนตัม แล้ว ก็รูปเกมด้วยนะครับ
No lo van a dejar pasar tan fácilmente.
คานาวาโร
Cannavaro.
นี่มา
Neymar.
ดักทุกที่ทุกทางนะครับผมอย่าให้เขา ได้มีโอกาส
Distribuye por el costado derecho.
ครับอ่ะดักไป ไปครับทีนี้ฟิลิป ลาม
Thuram nunca la da por perdida.
แต่ว่าช่วงท้ายแล้วครับ
Traba, lucha, pero aquí, aquí no le puede tocar la pelota.
เหลือไปเสีย บอลกลางทางเลยครับจังหวะนี้
Le faltó un toque final.
นี่มา อย่าให้เขาได้เปิดนะครับผมพยายามแซะ แซะได้ไป
Amigos del fútbol, estamos ingresando en el tiempo adicionado.
ออกบอลมาทันไหม นาที ที่โอ้ ไม่ทันเลยครับหมดเวลาครึ่งแรกครับจะได้สวนแต่ว่าก็
Señoras, señores, amigos del fútbol, aguanten corazones.
เวลาไม่พอครับจังหวะ นี้ มาต่อครึ่งหลังครับ
Special birthday.
ยังเราเรายังไม่ได้ ปรับ
Empieza el segundo tiempo.
ตัวเปลี่ยนเกมเท่าไหร่เนี่ยผมก็เดี๋ยวดูไปก่อนครับถ้ามันไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวเราต้องปรับ
Barcelona todavía tiene cuarenta y cinco minutos por delante.
เกมนะครับ นะครับจูเบลลิงแฮม
Lo peor que puede hacer es desesperarse.
ออกมา หนึ่งสอง
Tiene que jugar con paciencia,
ชุดฝั่งเราเนี่ยก็กลืนกับสนามไปเลยครับ
con intensidad y con mucha inteligencia.
แล้วชุดของคู่แข่งที่เราเลือกให้เขาเนี่ยก็เป็นชุดที่เท่มาก
Saca la pelota bien lejos del área.
<laughs> สีขาว
Se reanuda.
มาต้องปรับแล้วครับแบบนี้ ลุมเนี่ยไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ครับแต่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนลุมออกนะนะครับผมเราจะเปลี่ยนในส่วนของ โลจิกี้ออกแล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนนะครับผม อ่ะปรับมาเป็น สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับผมแผนนี้ก็เล่นได้ผลมากๆนะครับถ้าเราหน้าไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าปรับในส่วนของ เอ็ม เอฟ ขึ้นมาเล่น เอส เอส นะครับผมทั้งสองข้างนะทุกคน แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เรามีแดนหน้าเพิ่มมาเป็นสามตัวนะครับผมแดนกลางก็สามนะครับเอาละครับตัดบอลได้ตัดบอลได้แทงต่อครับเนมา เนมาจ่ายมาจากวันนี้เอโต้
Neymar.
ลูมิดิเก้ออกมาเนมา
Recibiendo está Neymar.
พยายามคืนเกมไม่ได้ครับ คืนเกมจังหวะนี้ไม่ผ่านนะครับเมสซี่ลงมาช่วยเกมรับแล้วจ่ายพลาดกันเองครับฝั่งคู่แข่งเอโต้จังหวะนี้นะจังหวะนี้ควรที่จะพลิกมายิงฝั่งขวานะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยโดนปิดแต่ว่าชิน่าเนี่ย
Quiere sorprender con el córner corto.
คิดไม่ทัน แล้วจังหวะนั้นต้องยิงเร็วครับ
¡Qué buena pelota le pusieron!
มาจังหวะนี้ฟิลิปลามฟิลิปลาม
Asegura hacia atrás.
มาเกเรเล่ซัดลูกนี้ก็ยังเซฟครับโอ้โห ประตูฝั่งเขาก็สำคัญครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะเซฟดีมากๆครับแมตช์นี้ เป็นดอนนารุมม่านะครับฝั่งนั้น
Uy, por poquito meten la pelota.
โอ้เซฟอุตลุดเลยครับ
De Bruyne esta vez no pudo hacer gala de su magnífica pegada.
เปิด ขึ้นมา ปาเป้ได้โคก
Pasó muy bien.
เอา เคลียร์ได้ครับ
Le ponen el cuerpo para moverlo.
เดี๋ยวแทงออกมา
Por la ubicación de los atacantes, me parece que el equipo está parado para jugar totalmente de contra.
จังหวะ นี้ลูเบดิเก้ เดบ รอย พลิกมา
¿O me equivoco, Diego?
หนึ่งสองกัน ครับ
No, no, no te equivocás.
ไปครับฟิลิปลาม
Los delanteros no bajan para dar una mano.
ฟิลิป ลามคืนก่อนนะ ครับหาพื้นที่ว่าง
Se quedan bien arriba esperando aprovechar algún error del rival.
ก่อนครับแล้วทำชิ่งต่อ นิดเดียวครับจังหวะนี้ไม่หลุดเลย ครับตูลามก็ค่อนข้าง
Uy, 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 menos mal que estaba ahí.
เอ ไอ ดีครับฝั่งเขา ฝั่งเราก็มา เรื่อยๆครับตอนนี้
Esta no pudo ser,
หลัง จากที่เราปรับรูปเกมมานะครับผมสังเกตเลยว่า
pero es el camino a seguir. Parece que decidieron tomar la iniciativa.
เราค่อนข้างที่จะเก็บบอลได้บ่อยครับ
Es el único camino.
เก็บได้แล้วครับแต่ว่ายังไม่ผ่านนะครับเป็นเมสซี่จังหวะนี้ประคองเอาก่อน ครับแล้วจังหวะนี้เขาจ่ายช้าไปนิดเดียวครับ
Abre muy bien la defensa con este pase.
ดีที่เขาไม่จ่าย
Ahí está el pase, puede ser bueno o no.
จังหวะแรกนะครับถ้าจ่ายจังหวะแรกเนี่ยหลุดแน่นอนครับจังหวะนี้
No se entendieron esta vez.
แล้ว
Excelente control de la pelota.
คึงเกมการคึงมากไปก็ไม่ดีนะครับผมเพราะว่าทำให้
Estos tipos de jugadores no se achican.
ฝั่ง
Esta vez perdió, pero lo va a volver a intentar.
ฝั่งใดฝั่ง หนึ่งเนี่ยจะแย่งบอลได้เร็วนะครับผม อันนี้คู่แข่งเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชอบเลี้ยงบอลนะครับอ่ะอันนี้จุดอ่อนของเขาเลยนะครับผม
Salen de contragolpe.
ถ้าเขาเป็นคนที่เลี้ยงบอล ค่อนข้าง อยู่หน้า กรอบเยอะจนเกินไป
De Bruyne. La juega profunda.
เราพยายามตัดให้เยอะครับ จังหวะนี้ลุมก็
Increíble lo que perdieron.
ไม่ดีพอครับจังหวะนี้ โอ้โห
Segundo tiro de esquina del partido. El conjunto rival todavía no tuvo ninguno a su favor.
ควรที่จะพลิก ยิงขวานะครับแต่ว่าที่นั่นก็ยิงซ้ายอีกนะ ครับ
Cuidado, esta puede ser muy buena.
บางทีก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับผม
Modric.
ไหนๆที่ไม่เป็นใจเราก็ ต้องค่อยๆ เล่นไปนะครับ
Barcelona, a esta altura, ya no puede darse el lujo de malograr ocasiones.
ถ้าหัวร้อนเนี่ย หัวร้อน ทันทีเนี่ยโอกาสที่เราจะไม่ได้ประตูเนี่ยมันจะมีเยอะมากๆนะครับมันจะเป็นความหงุดหงิดในการเล่นของเรานะครับ เราต้องใจเย็นครับแล้วจังหวะนี้แทงมา
Una secuencia exquisita de toques veloces.
ไปครับนาทีที่แปดสิบแล้วนะครับจังหวะนี้
Qué lástima, si pasaba era buena, ¿eh?
ไปหนึ่ง สองครับใจให้เย็นครับอ่า
No fue el mejor de los pases, pero es una excelente manera de romper a la defensa por el medio.
ใจเย็น หนึ่งสองเอ โต้ครับ หนึ่งสองกันไป ใจเย็นเข้าไว้ครับแล้วก็ พยายามทำให้คมมากขึ้นครับหนึ่งสอง
Linda pelota, qué bien lo vio.
แล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับกลับมา
Tiene espacio, atención que
สามสาม ครับแบบนี้
parecía que se les iba el partido, pero ya la cosa está igualada.
ก็ เรา ต้องเล่นให้มีระเบียบวินัยนะทุกคน สำคัญเลยคือ ความนิ่ง
¿Qué se puede decir, no?
เอาเข้ามาใส่ด้วยครับแมตช์ไหนที่แบบเราโดนเปิดก่อนอะนะครับอ่าเป็นบอลตามหลังอ่ะคือเราต้องเล่นให้
¡Impresionante! ¿Cuántas condiciones tiene este jugador?
รัดกุม แล้วก็เวลา
Controló una pelota que no era fácil
จบเราก็ต้องจบให้คมด้วย นะครับ
y eso le dio el tiempo justo para sacar un remate soberbio.
เพราะว่า เรา โอกาสไม่ได้เยอะครับและลูกนี้อือหือ
Sorprendió a todos.
สำคัญเลยจุดอ่อนของชิแนลนะครับผมในแมตช์นี้คือเลือกยิงผิดฝั่งนะครับผมอ่ะเลือกยิงผิดทิศทางนะครับจังหวะที่ควรจะยิงฝั่งซ้ายกลับมายิงฝั่งขวาจังหวะที่ควรจะยิงฝั่งขวากลับไปยิงฝั่งซ้าย <laughs> แบบนี้นะครับผมอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเอาไปปรับนะครับผมเพราะว่ามันช่วยเราได้เยอะนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเรามองเห็นแล้วว่าเขาปิดฝั่งซ้ายเราแต่ว่าเราก็ยังยิงยัดไปฝั่งซ้ายนะครับยังไงมันก็ติด ติดบล็อกติดเซฟนะครับถ้ามันผ่านตัวบล็อก
Los entrenadores, ambos, han decidido realizar cambios en sus equipos.
ไปมันก็ไปโดนเซฟเหมือน เดิมนะครับ นอกจากว่าเรามองเห็นฝั่งขวาไม่ได้ปิดนะครับเราเลี้ยงบอลนิดนึงนะครับเวลาที่เราจับบอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วเราพลิกมายิงอีกฝั่งนะครับอ่ะ
El pase no llega a destino, una pena.
อันนี้จะช่วยได้เราได้ประตูมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ชิน่าเนี่ยได้ยิงค่อนข้างเยอะกว่าคู่แข่งแล้วนะครับจากช่วงท้ายมาเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะคลึงบอลได้นะครับแล้วก็เก็บบอลได้แล้วจังหวะนี้จะได้ส่วนไหม ยังไงเอาเก็บได้ อื ไม่ทันครับหมดเวลาไปก่อนครับแบบนี้ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดครับที่จะ เอาชัยชนะมานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าก็ทำได้ดีแล้วนะครับผมอ่ะจากที่เราโดนนำแบบ เป็นฝ่ายตามตลอดอะนะครับทั้งสามลูกคู่แข่งมีโอกาสแค่สามครั้งนะครับผมได้มาสามประตูอะคู่แข่งบทจะคมก็คมเกินนะครับผมฝั่งเราเนี่ยยิงแบบ ยิงทิ้งยิงขว้างไปเยอะครับแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเจอกับการที่ โดนนำไปก่อนนะครับผมอ่ะเราต้องเล่นให้ได้ประมาณนี้นะครับผมหนึ่งเลยคือความนิ่งนะครับผมแล้วก็สองจังหวะบุกจังหวะเติมเกมจังหวะจบเราต้องทำให้เนียนแล้วก็คมมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยแพ้ได้น้อยลงนะครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม